เราต่างเหมือนตายไปในวันแดดสีเลือด และเราต่างเหมือนเกิดใหม่ในคืนประดับดาวเหนือ ขอจงเป็นกำลังใจแก่กันในการก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ ด้วยรักแห่งอุดมการณ์ นวนิยายชีวิตรักของหนุ่มสาวแห่งยุคการต่อสู้ วัฒน์ วรรลยางกูร จากผู้เขียนในการจัดพิมพ์ครั้งที่สอง นี่เป็นนิยายเรื่องที่สองของเด็กหนุ่มวัยใกล้เบญจเพสที่ยังอ่อนด้อยประสบการณ์ในการเขียนนิยายเรื่องยาว แต่เพราะใฝ่รักการประพันธ์จึงดื้อรั้นเขียนนิยายเรื่องนี้จนจบ ลงในช่วงเวลาสี่เดือนของฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นสี่เดือนของช่วงชีวิตที่มีกิจกรรมหลักๆอยู่ไม่กี่อย่าง นอกจากเขียนหนังสือ ก็เป้ข้าว หาผักป่า หน่อไม้ และล้มหมอนนอนไข้มาลาเรีย บ้างตามปกติของคนอยู่ป่าเขาลำเนาไพร วันเวลาผ่านไปสิบปีเร็วไว มีความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายทั้งในวิถีสังคม และวิถีชีวิตของปัจเจกบุคคล ย้อนทบทวนเรื่องราวและลีลาของตัวละครในนิยายเรื่องนี้ ไม่อาจกล่าวอ้างว่าพวกเขาเป็นตัวแทนของยุคสมัย แต่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของคนร่วมยุคสมัย และถ้าภาพตัวละครเหล่านี้บังเอิญมีส่วนทำให้มัวหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมเกิดจากความบกพร่องในการเขียนเท่านั้น เมื่อความรู้สึกขัดเขินเล็กๆน้อยๆส่างซาลงแล้ว ผู้เขียนรู้สึกว่าคนหนุ่มสาวในนิยายเรื่องนี้มักช่างคิด ช่างอภิปรายเหตุผล หลายครั้งดูไร้เดียงสา บางครั้งพยายามให้เหตุผลกับเรื่องที่ไม่ต้องการเหตุผลอะไรมากมาย จนอาจจะดูน่ารำคาญด้วยซ้ำไป แต่ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า นี่เป็นบุคลิกของคนในสังคมที่เพิ่งเริ่มจะเป็นประชาธิปไตย และเป็นส่วนสะท้อนจากความขุ่นข้นหม่นมัวของสายธารประชาธิปไตยไทยที่ช่างคดเคี้ยวระหกระเหิน ผู้เขียนมิได้กล่าวอ้างเพื่อปกป้องตัวละคร เพราะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้น กับนิยายที่ได้เขียนและตีพิมพ์เผยแพร่มาเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว แต่กล่าวถึงในฐานะเป็นบทเรียนทางสังคมและการเมืองว่า หากพลังของคนหนุ่มสาวจะมีข้ออ่อนด้อยประการใด ขุนและโคนแห่งเกมชิงอำนาจทางการเมืองก็ไม่บังควรฉกฉวย หรืออ้างเอาเป็นโอกาสย่ำยี เหยียบกองกระดูกและเลือดเนื้อขึ้นสู่บัลลังก์อำนาจ ควรต่อสู้กันตามกติกาประชาคม ตามระบอบประชาธิปไตย ต่อสู้กับคู่ต่อกรทางการเมืองที่เหมาะสม มิใช่ข่มเหงรังแกผู้บริสุทธิ์ หรือเหยียบย่ำซ้ำเติมผู้เสียเปรียบ พลังคนหนุ่มสาวและประชาชนมีคุณค่าเกินกว่าจะเป็นแค่เบี้ยหมากบนกระดานการเมือง ถึงสิบปีจะผ่านไปเร็วไว ความทรงจำประทับใจบางอย่าง ควรดำรงอยู่ตราบนาน ในการตีพิมพ์ครั้งแรกนั้นสำเร็จลงโดยผองเพื่อนสำนักพิมพ์นกฮูก ผู้เขียนเข้าใจเอาเองว่าสำนักพิมพ์ทางไทยใฝ่หานิยายเรื่องนี้มาตีพิมพ์ซ้ำ ด้วยเหตุผลเกี่ยวกับช่วงเหตุการณ์ที่คาบเกี่ยวในท้องเรื่องจึงขอเรียนย้ำไว้ในที่นี้ว่า นิยายก็คือนิยายถึงบางบทบางตอนจะเขียนจากข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะบทที่ ยี่สิบเก้า แต่โดยรวมแล้วย่อมไม่ใช่หลักฐาน ไม่ใช่การบันทึกประวัติศาสตร์ นิยายเป็นเรื่องแต่งตามจินตนาการและประสบการณ์ของผู้เขียน เพียงแต่ว่าผู้เขียนเติบโตขึ้นมาในช่วงประวัติศาสตร์ สอง ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก และ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ย่อมได้รับผลกระทบเป็นความสะเทือนใจ สังเวชใจ หรือเป็นแรงบันดาลใจ เช่นเดียวกับคนร่วมยุคสมัยอีกจำนวนมาก แต่เมื่อถึงขั้นปรากฏเป็นงานเขียน เป็นความรับผิดชอบของผู้เขียนแต่เพียงผู้เดียว ตามปกติคนเขียนหนังสือไม่ควรจะคาดหวังอะไรมากนักกับผลงานของตน แต่สำหรับคราวนี้ เป็นกรณีพิเศษว่าคงจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นเส้นทางประชาธิปไตยไทย เท่านี้ก็อาจจะคาดหวังมากเกินไปแล้ว วัฒน์ วรรลยางกูร กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง